อ้าว มาตรฐานอยู่หันเนาะ
เจ็ดสามน่ะ
เบียร์ไปก่อน ครับนี่คือการติดตั้งนะครับแล้วก็ไปขึ้นสู่สามจุดนะครับเป็นไฟขนาดโบกใน หนึ่งจุดเจ็ดห้านะหนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ดนะครับ
อืมบาง
เออ หนึ่งกิโลเจ็ดขีด อย่าปีงแห้งเลยเด้ออย่าปีงแห้งเลยเด้ออาจแจ้งไหม
โตนึงได้หันได้
เออเดี๋ยวแจ้งไหมก็จุด อู้มันหนัก ครับอดใจเราค่อยสักครู่ครับพี่น้องเออตาตาเนี่ย ตาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแจ้งไม่หรอก ครับเหมือนกันไปเลยครับของแท้ครับนี่
เออ เขาเลยมัดเลยเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับมาหลบเป้ามาหลบเป้า มาหลบเป้าครับท่านผู้เบิ่งกันรอค่อยนะครับอดใจเราค่อย แบบประแท้
หมดเลย
ให้ตามไทยสูงตลาดทุนเขา เลขที่ออก เลขครับครับเพียง
เนี่ยลงหมดเนี่ยกูเขียวเขียว
อยากผูลงเนี่ย เนี่ยเงย
โอ้ยแนวข้างก็เฮ็ดบ่เนี่ยเนี่ยนี่มาพิงไว้ซื้อบ่อยู่นี่
โอ้ยหาไอ้มัดไอ้โอ้ไอ้มัดไอ้ พอดีมาทัน เดี๋ยวจัดโอ้ไฟแมวเงย ถอยมาครับถอยมาแล้ว มึงแข่งเคียงกันก่อน เอาเดี๋ยวตัวตัดครับเอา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 ขาตัดเลยครับ พอดีว่าเดี๋ยวไปไล่รถหมวกเทพการ์ตูนจงเท่านี้ตามตัวลึกไป ดีไว้ มิตรดี ครับแก้ปัญหาจำนวนนะครับจำนวนหมอเขานะครับได้แก้ปัญหาจำนวนที่สองนะครับเนาะโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับพี่น้องอ่าเสียเวลา
โอ้ยคักนั่นแหล้วใส่เกียร์ใส่เกียร์หลายไป
เสียเวลาครับพี่น้องอ่าจำนวนหมอเขาจำนวนแรกครับนี่คือจำนวนที่สองครับเทพการ์ตูนแก้ไขครับ
หน่อยอย่าอยู่นี่
รอสักครู่พี่น้องเอาเรียกเอจุด จำนวนที่สองครับแก้ทางเทพการ์ตูนครับ เฮ้ยยอมมาแล้วครับแล้วโอ้ยแมวเอ้ยว่าถูกจับ เอา พอที่บ้านเดี๋ยวไปไล่รถหมวกเทพการ์ตูนจงโชคดีตามตัวเล็กไป โอ้ ยโอ้ยเทพการ์ตูนไม่ไม่พี่น้อง ไม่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 พี่น้อง โอ้ยบอกตามว่า ไม่มัดเราแบบนี้ว้ายอัคคีเพิ่ง เทพการ์ตูนเทพการ์ตูน
โอเค
ไม่ไหว ไม่ไหวมายังว่าต้องพลาด แมวเงย เวลาไม่ผ่านกลัวจ้างแล้วแล้วเจ้าเจ้า
เสียงแห้งแห้งอยู่วะ
เจ้า
เฮ้ยระเบิดเลยวะ
ของขี่มึงหนีรอดเนี่ย